ครับ สวัสดีครับ ผมวุฒิชัย WR interior ครับผม วางเพจเหล็ก แล้วก็ใช้พุกเคมีนะฮะ แล้วก็ตามด้วยแผ่นพื้นสำเร็จรูป สอง เมตร แล้วก็ระยะ สอง เมตรนะครับ พุกเคมีหน้าตาเป็นไงเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูนะครับ โอเคครับผมนี่ครับพุกเคมีรับน้ำหนักได้ สามจุดแปด ตันนะครับ ตัวนี้เราใส่เต็มพิกัดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการวางเหล็กพื้นตะแกรงเหล็กนะครับ ก็มาตรฐานครับผมไฟชีตนี่นะครับทำการกันน้ำฝนไม่ให้หยดลงมา แต่งานเราก็ตั้งใจอย่างยิ่งยวดนะครับ โครงเหล็ก ไอบีม ภาพสามมิติตรงตรงนี้นะฮะ ก็จะได้ ให้ช่างดูแล้วก็เข้าใจง่าย ลูกค้าคนอื่นที่ไม่เข้าใจแบบก็จะดูออกนะครับ ว่าหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ งานทั้งหมดชั้นสี่เราก็จะไล่แต่ละชั้นลงไปแล้วก็เป็นชั้นสาม ครับผม เราก็พยายามเต็มที่ครับผม อย่างที่บอกนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักเราได้นะครับผม ครับ สวัสดีครับ ผมวุฒิชัย WR interior ครับผม มาชมชั้นสี่พื้นไวเมดก็ เดี๋ยวให้สลับกล้องแป๊บหนึ่งครับ อ่า นี่นะครับ ก็เราได้ทำการวางเพจเหล็ก แล้วก็ใช้พุกเคมีนะฮะ แล้วก็ตามด้วยแผ่นพื้นสำเร็จรูป สอง เมตร แล้วก็ระยะ สอง เมตรนะครับ แล้วก็เสริมด้วยพุกเคมี นี่นะครับ พุกเคมี ทีนี้พุกเคมีหน้าตาเป็นไงเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูนะครับ โอเคครับผมนี่ครับพุกเคมี พุกเคมีตัวนี้จะที่ผมสั่งมาคือต่อหนึ่งชุดเนี่ย มีสตัดแล้วก็พุกเคมีจะรับน้ำหนักได้ สามจุดแปด ตันนะครับ ตัวนี้ ดูที่เราเสริมไปให้กับลูกค้า ตัวสตัด ก็จะยาวประมาณ สิบห้า เซนนะครับ แล้วก็เราใส่เต็มพิกัดเลยนะครับ ก็คือเพจหนึ่งเนี่ยก็จะมีอยู่ สาม จุดนะครับ สาม จุด อีกจุดหนึ่งอยู่หลังของเหล็กบีมนะครับผม อันนี้เดี๋ยวยังไม่เสร็จนะครับ ทีมงานเราก็ได้ วางพื้นไวเมดแผ่นสำเร็จปูน ยาว สอง เมตร หน้ากว้าง สามสิบห้า เซน หนาประมาณ ห้า เซนนะครับ บวกลบนะครับ บวกลบ เดี๋ยวพาขึ้นไปเชิญชมชั้นสี่นะครับ โอเคครับ ตรงนี้ครับพื้นที่เราได้ทำการปูพื้นสำเร็จ เดี๋ยวเราจะทำการวางเหล็กพื้นตะแกรงเหล็กนะครับ ก็มาตรฐานครับผม พื้นตะแกรงเหล็กสำเร็จรูปเป็นผืนนะครับ แล้วก็เราก็จะทำการเทพื้นครับผม ให้ระดับเสมอเดียวกับของเดิมนะครับ ตรงนี้นะฮะ แล้วเราทำความสะอาด แล้วก็อันนี้เราก็จะเทพื้นเสร็จปั๊บเราก็ขัดมันนะครับ ทั้งผืนตรงนี้เลยครับ ขัดมันทั้งผืนเลย แล้วเราทำการตกแต่งเก็บงานเรียบร้อย ตรงผนังที่เปิดเราก็จะทำการ ขัด ออก แล้วก็ฉาบน้ำยากันซึม แล้วก็ปูนกาวใหม่ครับ แล้วก็สกิมเก็บงานให้มันสวยงามนะครับ ส่วนไฟชีตนี่นะครับทำการกันน้ำฝนให้หยดลงมา เวลาเราทำเทพื้น เราก็ต้องเร่งนิดนึงนะครับ ครับผม วันนี้ผมก็ได้มาทำการตรวจงานแล้วก็ สั่งของเข้านะครับผม ช่วงนี้ สะดุดนิดนึงนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรมาก ติดเรื่องฝนด้วยละครับ เราก็พยายามเต็มที่ครับผม อย่างที่บอกนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักเราได้นะครับผม แล้วก็อันนี้เราก็จะมีแบบให้ลูกค้าดูนะครับ ครับ วันนี้ผมก็ พาเชิญชมเล็กๆน้อยๆนะครับ ออฟฟิศผมเล็กๆนะครับ แต่งานเราก็ตั้งใจอย่างยิ่งยวดนะครับ ก็ ผมได้ขึ้นภาพสามมิติที่เคยบอกไว้ที่จะให้ลูกค้าดู ก็คือโครงเหล็กชั้นสี่นะฮะ โครงเหล็ก ไอบีม ภาพสามมิติตรงตรงนี้นะฮะ ก็จะได้ ให้ช่างดูแล้วก็เข้าใจง่าย ลูกค้าคนอื่นที่ไม่เข้าใจแบบก็จะดูออกนะครับ ว่าหน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะ แล้วก็ส่วนนี้นะครับ ผมก็จะคำนวณโครงสร้าง ก็กำลังขึ้นโครงเหล็กบีมชั้นสี่นะครับผมก็ตัวนี้นะฮะเหล็กไอบีมแล้วก็เหล็กสี่นิ้วคูณสองนิ้วครับอ่าแล้วเราก็มาดูแบบผมลองขึ้นแบบสามมิติดูนะครับโอเคแต่อันเนี้ยไม่มีขาเพราะเราตอนนี้คือเราใช้เพจ แล้วก็พุกเคมีนะครับ รับน้ำหนักได้ สามจุดแปด ตันนะครับต่อหนึ่ง ต่อหนึ่งชุดนะครับ โปรแกรมก็จะได้คำนวณโครงสร้างไว้ให้ รับน้ำหนักต่อ เพจหนึ่งเนี่ยเราใช้ พุกเคมีหนึ่งชุดหนึ่งชุดก็จะมีสตัดหนึ่ง หนึ่งตัวแล้วก็พุกเคมีหนึ่งตัวตัวนี้นะครับก็จะรับน้ำหนักได้ สามจุดแปด ตันอันนี้ก็ สามจุดแปด ตัน สามจุดแปด ตันนะครับ ทั้งเพจหนึ่งชุดเนี่ยก็จะรับได้อยู่ ที่ตีไปกลมๆเลยก็ได้ครับสิบแปด ตันกว่าๆนะครับ เนี่ยครับตีไปกลมๆเลยแล้วก็เสริมด้วยเหล็กเพจแล้วก็เราก็ตัดเป็นรองรับตีนขาเขานะครับก็อันนี้ระยะเหล็กเราก็จะบอกช่างก็ได้ทำงานง่ายขึ้นครับระยะ สามจุดแปด เมตรนะครับแล้วก็ระยะสั้นสุดก็คืออยู่ที่ สามจุดหกห้า เมตรนะครับ โอเคนะฮะ แล้วก็เราก็ขึ้นสามมิติทั้งตึกเลยครับทั้งตึกให้ลูกค้าดู ครับ ซึ่งผมก็ต้องทำการแยกแล้วก็ปรับพื้นใหม่แล้วก็วางคานเหล็กใหม่ ครับผมเพราะว่าพื้นเดิมเนี่ย ปูนเสื่อมสภาพแล้วแล้วก็มีน้ำซึมครับ ส่วน งานทั้งหมดชั้นสี่เราก็จะไล่แต่ละชั้นลงไปแล้วก็เป็นชั้นสาม ครับผมเดี๋ยวไปดูชั้นสามที่เราได้วาง โครงเหล็กไว้แล้วทีนี้เรา ปูพื้นสมาร์ทบอร์ดหนาประมาณสิบสอง มิลพอสิบสองมิลเสร็จแล้วตกแต่งด้วยพื้นไม้ปาเก้นะครับผมพื้นไม้เดิมทีนี้ช่างไม้ก็ เราได้ทำการ เบรกงานไว้ก่อน เพราะว่าเราต้องทำพื้นชั้นสี่ก่อนครับพอเสร็จปั๊บแล้วเราก็จะไล่เก็บความละเอียดเรียบร้อย ทีละชั้นทีละชั้นนะครับช่วงนี้ นี่นะครับนี่พื้นชั้นสาม เราปูแผ่นสมาร์ทบอร์ด หนาสองมิลนะครับก็ผมเดินให้ดูเลยนะครับนี่ ปึ๊กปัก ได้ดิ่งได้แนวส่วนเพจตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการเก็บ เก็บตรงนี้นะครับเก็บ เก็บยังไงคือเราทำการก่อเป็นปูนเป็นบัวครับเป็นบัวปิดเก็บแล้วก็ฉาบเรียบร้อย ก็จะสวยงาม ส่วนพื้นตรงนี้นะครับพื้นหน้าสมาร์ทบอร์ดเนี่ยจะมีไม้ ที่ผมเคยบอกครับ ไม้ของเดิมที่เราเอามาใช้เนี่ยครับ หนาประมาณสิบมิลนะครับ เข้ามาปูแล้วก็กั้นระหว่างรอยต่อเป็นคิ้วนะครับคิ้วอลูมิเนียมนะครับคิ้วอลูมิเนียม แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นพื้นไม้แล้วก็ขัด แล้วก็ลงน้ำยาเคลือบเงาก็จะสวยงามรอยต่อเราก่อนที่จะปูเนี่ยคือเราเสริมติดกาวตะปูนะครับกาวตะปูแล้วก็ปูด้วยแผ่นพื้นทับลงไปแล้วก็ นำร่องน็อตไปก่อนนะครับแล้วก็ยิงน็อตอัดเข้าไปในเหล็กนะครับเหล็กซึ่งเราเปลี่ยนจากของเดิมเป็นคานไม้แล้วนี้เราเปลี่ยนเป็น
ขึ้นยากแล้วน้ำ
เหล็ก
แล่นขึ้นแล่นลงอยู่
กล่องครับ เดี๋ยวไปดูนะครับของเดิม ครับผมผมยืนอยู่ชั้นสองของเดิมเป็นคานไม้นะครับปลวกกินเรารื้อออกหมดเลยครับแล้วกลายเป็นเหล็กกล่อง สี่นิ้วคูณสองนิ้วนะครับ เอาให้หนาอยู่ที่สองมิลนะครับ อ่านี่ครับดูใต้ล่าง ใต้ล่างที่เราเสริมไป เหมือนกันครับ อันนี้อยู่ข้างหน้านะครับแล้วก็อันนี้อยู่ข้างหลังเดี๋ยวเราทำการรื้อออก แล้วก็ทำเหมือนข้างหน้านะครับเดี๋ยวขอสลับกล้องก่อนนะครับ ครับผมโอเคครับผมแต่ชั้นสี่อ่าทำไมไม่เหมือนกันกับชั้นสามนะครับเพราะว่าชั้นสี่เนี่ยของเดิมของเดิมครับเราอ้างอิงจากของเดิมคือปูพื้นปูนนะครับ ปูนมันเสื่อมสภาพแล้วแล้วเราก็เปลี่ยนทำเป็นพื้นปูนสำเร็จนะครับลูกค้าได้อารมณ์แบบ feel หน้าปูนขัดมันครับผมแล้วเราก็ต้องเทความหนาของปูนไม่ต่ำกว่าสามเซนนะครับส่วนชั้นสามเนี่ยอารมณ์มาครั้งแรกเนี่ยดีไซน์ออกมาครั้งแรกเป็นอารมณ์ไม้พื้นไม้นะครับเราก็ได้รับโจทย์แล้วก็ ใช้ไม้เดิมบางส่วน ตรงช่วงนี้เราก็เริ่มเคลียร์ทำความสะอาดนะครับนี่นะครับพื้นไม้เดิมนะครับเราก็จะเก็บไว้เก็บไว้ใช้นะครับแล้วก็ทำการขัดแล้วก็ลงน้ำยาเคลือบเงาใหม่แต่ส่วนคานเนี่ยนะครับคานไม้เนี่ยคานซอยเนี่ย เราก็เปลี่ยนเป็น โครงเหล็ก อ่าโครงเหล็ก สี่นิ้วคูณสองนะครับเข้ากับเหล็กบีมนะครับเหล็กบีมสิบห้าคูณเจ็ดจุดห้านะครับค่อนข้างหนาเราให้หนาเลยครับตามมาตรฐานก็เดี๋ยวเหลือไล่เก็บไล่เชื่อมไล่ตกแต่งนิดนึงนะครับตอนนี้ตอนนี้ขอทำงานหนักๆก่อนครับตัวนี้ นะครับชั้นหนึ่งอ่า ส่วนตรงนี้นะครับเราก็ทำการเก็บรายละเอียดแล้วก็ปาดมนให้เพราะว่า ส่วนบันไดเดิมเนี่ย ตรงนี้ชานพักบันไดเดิมออกทางช่องนี้นะครับช่องนี้อันนี้เราย้ายจากในแบบนะครับ เรามาทำขั้นบันไดทางเข้าตรงด้านนี้นะครับหลังครัวเดิมนะครับผนังเป็นสัดเป็นส่วนมากขึ้นนะครับส่วนตัวนี้เราต่อท่อให้คนงานใช้ก่อนครับเราก็เก็บ ปิดแล้วก็ทำการฉาบเก็บเหมือนเดิมครับนี่ครับผนัง ก็ไม่ห่วงครับก็คือผนังพวกนี้คือเราเดี๋ยวเรา skim แล้วก็หลังคาเนี่ยก็คือหลังคา ไวนิลนะครับแล้วก็ที่ อี พี ที่แล้วมันจะมีหลังคา เปิดให้ลมเข้านะครับหลังคาเลื่อนนะครับ ตรงนี้ครับแล้วส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์นะครับ ก็ได้ทำการก่ออะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ เรียบร้อยนะครับ ส่วน กระเบื้องกระเบื้องได้สั่งมาแล้วนะครับ อันนี้กระเบื้องนี่ลูกค้าขอเลือกเองครับ เลือกเองแล้วผมก็คำนวณให้ เลือกเองกระเบื้องทั้งหมด อันนี้ส่วนห้องแมวเป็นสันเป็นเหลี่ยม เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เคาน์เตอร์อีกชุดหนึ่งนะครับ มีผนัง ก็จะทำการก่อตีนขาตรงนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ขอ ลุยงานหนักก่อนครับ ตรงนี้ก็เว้นไว้ก่อนครับ แต่ว่ามีตีนขาตามแบบนะครับ ตามแบบที่ เราดีไซน์เขียนและส่งลูกค้าไว้นะครับ มีการปรับเปลี่ยนหน้างานนะครับ ตอนนี้กำลังเอาเหล็กสำเร็จนะครับ เหล็กสำเร็จขึ้นไปชั้นสี่ โอเคครับ ก็ ค่อยๆทำครับผม เพราะว่าตอนนี้ติดหน้าฝนด้วยครับ แต่ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ อ่า